มาต่อกันในส่วนของ part ที่ 12 นะครับ ความเดิมจาก part ที่แล้วก็คือ เราตามสติทมาที่นี่ เพราะมันต้องการตัวคิวเบรัสนั่นเอง เราก็เลยต้องหาตัวคิวเบรัสที่เป็นผู้สร้างนี่ให้ได้ก่อนมันจงได้ ก็เลยลอบเข้ามา ยันที่คิวเบรัสอยู่นั่นเอง ทางขวานี่มีดไม่น่าปาเข้านะ แต่ฝั่งซ้ายปาเข้าแน่นอน เอื้อ เอ้าไอตัวนี้มีมีดขอหน่อยละกัน นะ มีคนเดินมาหนึ่งคน ใส่ฮูดด้วยน่าจะเป็นไอ้พวกยิงหน้าไม้ใช่ไหมมีแอมเบิลอยู่ข้างหลังหนึ่งขวด ทางขวาหลับอยู่ ทางนู้นยังไม่รู้เรื่องสังเกตสังเกตสังเกตให้หมด ฝั่งซ้ายยังไม่มีใครมาเห็นศพนะครับ เราจะ ยังไม่ฆ่าเขาแล้วกันหรือว่าจะฆ่าดีวะ ไม่อยากให้แตกตื่นกันเท่าไหร่ น่าจะฆ่าได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวรอให้มันไปก่อนนะครับ ไปไปขึ้นมาได้ไป เอ้ามันเดินวนนี่หว่า มันเดินวนอย่างนี้เราก็ไปฝั่งนี้ดีกว่า ไปขึ้นข้างบนเลย โอเค ศพเดี๋ยวมีคนมาเห็น ต้องทำลายหลักฐานด่วน ไป เป็นปุ๋ยต้นไม้ซะ เอื้อ เสียงแมลงนี่ว่าด้านไงว่าแล้ว ว่าแล้ว จะเอาไงดีต้องโยนทรายล่อมัน เดี๋ยวดูขวดแอมโบก่อน มีเป๊ปซี่ไหมเนี่ย ขึ้นข้างบนได้นี่ ใช่ไหม จะโดดถึงเปล่าวะ โดดไม่ถึงอะ เฮ้ยรู้สึกมันจะได้ยินเสียงแต่มันขึ้นมาบนนี้ไม่ได้ ทางขึ้นตรงนี้ ชัดแจ๋วไปแล้ว ฝั่งซ้าย นะ ไม่มีอะไรยากไป ทางเข้าเห็ดลับครับ เห็ดลับ นี่มันห้องฝาผนังจริงด้วย ได้ไงอีก16 เมตรทางนู้นมีใครอยู่ไหม สำรวจสำรวจข้างล่างมีแต่พวกแมลง แมลงเฝ้ายาม เราต้องขึ้นข้างบนให้ได้ ไม่มีทางปีนขึ้นเลยเหรอนี่ไง โอ้โหชัดเจนมาก เกาะไปซ้ายมือ เบี่ยงไป นะไม่มีอะไรยาก ใช่ไหม ตรงเลยครับตอนนี้ มาแล้วคิวเบลัสนี่เหรอห้องลับ ไปดูกันครับ ไหนดูหน่อยดูหน่อย หืม โอ้โหห้องลับมาก ค่อยๆย่อง ต้องเปิดประตูก่อน โอเค ปั๊บ เฮ้ย อะไรเนี่ยทำไมมีคนตายตรงนี้ เป็นพวกนักโทษเหรอ เลือดเต็มฝาผนังหมดเลย เป็นกับดักเปล่าวะเนี่ย เอาละกดสวิตช์นี้ก่อนครับ เวรแล้วกับดักจริงๆด้วย เอาไงดีเนี่ยเอ้ยชิบหายละ ทางออกตรงนั้นไม่ได้เฮ้ยตรงนี้มีทางรอดอยู่ เร็วร่างแยกร่างแยกเข้าได้ร่างโคลนไปก่อนเร็ว <laughs> เร็วเร็ว กูจะตายแล้วอุ้ยโอ้โหแม่งกับดักเลือดไปเลยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ประตูเร็ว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 ลากัส ลากัส โอ้โห มันขึ้นแล้ว มันขึ้นแล้ว โอ้โห thank you มากเลย ไปตรงไหนต่อวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ร่างโคลนมันสับสวิตช์อยู่ ขอบใจมากเลย เอ้า แสดงว่าตรงนี้เป็นกับดักกันดิ แล้วห้องจริงมันอยู่ไหนครับ
เยี่ยม เจ้าสัตว์นั่นติดกับดักแล้วสินะ เอาละไปดูหน่อยสิว่ามันตายหรือยัง <laughs> มันเป็นตัวอันตรายเล็กน้อย และมันก็อาจจะไปที่สะพานข้าม แต่มันคงไม่ฉลาดขนาดนั้นหรอก
Well done.
ดีแล้ว
The biter's been bit.
ที่มัน โง่
โอ้ พูดได้แสบมากเลยเพื่อน สะพานข้าม คุ้มที่จะไปดูอยู่นะ อย่างนี้นี่เองมันหลอกเรามาที่ห้องฝาผนังใช่ไหมเนี่ย โถ่เอ้ย น่าเจ็บใจยิ่งนัก เชื่อ ไม่เป็นไร ข้างล่างนี่เต็มเลย ทั้งมาลงมาแรง ทหาร จัดเต็มใช่ไหม มา ดับตัวลงทางนี้ก่อน โอ้โห เกือบเห็น ในเมื่อมันอยู่ด้านบนกันเยอะขนาดนี้ เราก็ต้องลงด้านล่างเท่านั้นแหละนะ หันไปถ้ายังไม่อยากตายนะหันไปเลย ไม่หันใช่ไหมนั่นแหละหันละ มันก้มหาเลยวะเนี่ยมันที่แมงโกจีนะ ไปโอ้โหด้านนี้ก็มีเหรอ งั้นเราต้องขึ้นด้านบนแล้วครับ ฮึบเกาะโอเค โอ้โหแม่งแมงตัวใหญ่มาก ปิดก่อน เฮ้ยโอ้โหตรงนี้มีตรงนี้ก็มีเหรอเนี่ย
What I wouldn't give for a small vial of amber.
ข้าไม่ควรให้ขวดแอมเบิลเล็กๆกับเจ้าเลย มันคุยกันเหรอ ไม่เห็นใช่ไหมอย่าเห็นนะ เฮ้ย มันได้ยินเสียงเหรอ ไม่นะอย่านะ เฮ้ยมีคนมา เอายังไงดี เฮ้ยมันเดินมาว่ะมุดท่อเลย อย่าเห็นนะอย่าเห็นนี่คือทางลับเห็ด ทางเห็ดลับ เห็ดสีฟ้า ช่วยชีวิตเรา นะไอ้นี่ก็ปล่อยให้พี่เขาหลับไปเขาไม่ก่อกวนเราก็ดีแล้ว ตรงนี้ก็มีเห็ด มันจะปลูกเห็ดอะไรหนาวะเนี่ย ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ทางนี้นี่ไง ดับไฟก่อน ปั๊บ อู้หูยเกือบไปแล้ว เดี๋ยวนะขวดเลือด สดชื่น มีดปลา มาซี่สงสัยใช่ไหม นี่ไม่เห็นมีดจริงเหรอเนี่ย โง่ไหลก็ตายซะ อุดปากแล้วแทงเฮ้ยมีคนมา แกก็ด้วย โอเคเราจะเอาศพมาวางไว้ ตรงไหนดี โอ้โหด้านล่างก็มีคนโยนก็ไม่ได้ งั้นเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค มานี่ อยู่ด้วยกันไว้ เฮ้ยมีมีดด้วยขอเล่มนึงนะเต็มนี่ว่า ชิบหายแล้วไงของเต็มอีกดับไฟก่อนไป ไม่มีใครมานะ เฮ้ยข้างบนโต๊ะมีเหรียญเฮ้ย เสียงใคร มีคนเดินมาว่ะมันต้องเห็นศพแน่เลย เตรียมมีดให้พร้อม อย่านะอย่าเห็น อย่ามาจุดไฟอีก ข้านี้ที่สว่าง มันจุดไฟได้เร็วมากยังกับมีไฟแช็ก ดับไฟเร็วโอเค มานี่ โอ้โห ไปนอนกัน <laughs> นอนกัน3ศพเลยพิงแขนกันไป เอาแล้วตรงนี้ให้แอบได้ บนโต๊ะมีเหรียญด้วย ขอหน่อยนะ ปั๊บ นี่ไม่รู้จริงเหรอเนี่ยสงสัยพี่เขาหลับใน ดับไฟก่อน ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ออกไหมครับอีก6 เมตรเท่านั้น โอ้โห
เจ้าได้ยินเรื่องโอเว่นไหม ข้านับรอวันที่จะเจอเขาจนถึงคืนนี้ ถ้าเขาไม่ทิ้งของที่น่าสนใจไว้ในห้องทำงานของเขาน่ะนะ นั่นเป็นโชคดีของเจ้าเลยนะ ที่เฝ้าระวังอยู่ตลอด
Where's my ladder?
น่าสนใจเหรอ โอเว่นไม่อยู่แถวนี้ด้วย ข้าควรไปหาของมีค่านั่นในห้องทำงานของเขานะ น่าลองไปดู น่าจะคุ้มค่าอยู่ ถ้าคุ้มก็น่าจะลองไปนะครับผม เดี๋ยวลองไปดูก็ได้
โหมีคนทำงานเต็มหมดเลยครับข้างบนก็ยังมี
All these years.
ตรงนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ย
Surprised. You can't survive.
ตรงนี้ขึ้นได้ครับเอ้ยมีใครเห็นขึ้น ขึ้นเร็วด่วน ใครเห็นวะ ดีนะที่เราขึ้นเร็ว ไม่เป็นไรครับ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในเมื่อมันออกมาอยู่ข้างนอกแล้วเราก็เข้าข้างในได้ อันนี้ต้อง drop ตัวลงค่อยๆใช่ไหม drop ตัว เดี๋ยวไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง มี drop ทางอื่นไหมเนี่ย ทางนี้ลงได้เหรอ โอเคลงได้ ลงได้ก็แจ่มเลย ทางซ้าย โอเค เข้าห้องไปมีออกอยู่หนึ่งตัวต้องระวังอย่าให้มันตื่น ไหนอะของอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันได้ยินเหรอ นั่นคือโต๊ะทำงานนี่ นี่แหละห้องทำงาน อย่าตื่นนะอย่าตื่นค่อยๆครับเราต้องใจเย็น ใจเย็น โหยแม่งมีเลือดติดคอด้วย นี่เหรอโต๊ะอะ ไม่เห็นมีอะไรเลย มีแต่เหรียญ เฮ้ยใครเห็น เฮ้ยทำหล่นอีกเอ้า ชิบหายแล้วไงปั๊บหลบก่อน ยังไงออกออกออก
Sorry if I find you, you little
ไปเร็วไปดูเร็ว
Leave a bastard like that wandering around.
ปั๊บ
Gotta find him.
ไม่เห็นหรอกบอกเลยงานนี้ ไปแล้ว เฮ้ยไม่มีใครเห็นหรอกไม่กลัวไปแล้วไปแล้วตอนนี้ bye bye เอื้อ bye bye เอ้ย เฮ้ยล่องหนก่อน หลบหลบหลบ
Come on, you little shit. Show yourself.
หุย หุย ปั๊บ
Where did it go?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Be around here somewhere.
ใจเย็นนะ มันสงสัยกันเต็มเลยครับตอนนี้ อือหือ มันออกคนแล้วแน่เลย มันขึ้นมาด้วย เอาไงล่ะเอาไงล่ะทีเนี้ย
Impossible to lay hands on it.
มันไปไม่ได้นะมันหายไปแล้ว
That damn creature is really quick.
จางจัง จังอย่านะ มันเดินกันทั่วเลยครับตอนนี้ อย่า เดินไป นั่นแหละทำถูกแล้ว แล้วก็ตายตรงนี้ซะไม่ต้องเปิดไฟพอแล้วเลิกเปิดแสบตาเข้าใจไหม you know มันต้องเป็นเกมที่มืดๆสิ เก็บมาอะไรเอ่ยมีด ปลาปั๊บ เก็บมา น่ะเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะไปดูสิ ไปไปดู ข้าจะได้ขโมยขวดแอมเบอร์ของเจ้าเอ้าไม่ไปดูอีก เอางี้ทำเก้าอี้มัน แตกตื่น
Going on over
นั่นอะไรอ่ะไปดูไปดู นี่แหละใช้เก้าอี้เป็นประโยชน์มีดมีหลายเล่มมาก ขโมย สังหารซะเอาเท้า อุดหน้าเงียบ เท้าเหม็นรู้แล้วว่าเท้าเหม็นนะ มาเนี่ย มาอยู่กับเพื่อน ไป ดื่มแอมเบอร์ สดชื่น เฮ้ย ไม่เห็นยา ไม่เห็นก็บ้าแล้วจังหวะนี้ มันแค่สงสัยโอ้โหยืนจ้องขนาดนี้เลยเหรอ ยืนจ้องขนาดนี้เลยเหรอ โอเคหันไปรอด อย่าหันมานะเข้าใจไหม ไปนั่นแหละถูกแล้วไปแล้วครับตอนนี้บ๊ายบาย ไปแล้ว สเตฟ เจ้าคือคนต่อไป ข้าจะหาคิวรัสก่อนเจ้าให้ได้
Kerberus's lab before you do.
44 เมตรอุ้ยไอ้ใจ ข้าคิดว่าข้าเห็นอะไรนะ คิดอะไรก็มาสิครับ เดี๋ยวนะมีมีดอยู่เล่มนึง หน้าปักคอพี่ก็ได้อยู่ เฮ้ยนี่เหมือนที่เคยมานี่หว่าที่ว่า ไอ้นั่นเนี่ย part 6ป่ะโอ้จำไม่ได้เยอะเยอะจัด โอเค ดับไฟตรงนี้ก่อนเพื่อความเนียน ตรงนี้ไม่มีใครเห็นใช่ไหม เอ้ยใจ ข้าคิดว่าเห็นอะไรนะอะไรเนะอะไรเนะ ทางด้านล่างครับ40 เมตร โอ้โหเป็นเบื่อเลยตรงนี้ เข้านี่ได้ไหม นั่นไงมันอยู่ด้านล่าง มันก็ไปทางนี้แหละไปทางนี้แล้วกันนะ drop ตัวด้านล่างได้ไหมเนี่ยน่าจะได้สิ มันต้องได้สิ เป็นไงเล่า นี่โคตรทางลับเลยนะเนี่ย ใช่ไหม ลงตรงนี้ได้ไหม ได้แหละ ได้เถอะมีใครอยู่เปล่า มีใครอยู่เปล่า ไม่น่ามี โหนี่เนียนมากเลยนะ อย่างนี้ก็เนียนเหรอ เฮ้ยเต็ม เต็มอีกแล้ว ยังไงถึงแล้วเนี่ย6 เมตร
ข้าแปลกใจนะถ้าสักวันหนึ่งไอ้แก่นั่นหาสิ่งที่เขาต้องการเจอ ชัดๆเลยว่าเขาน่ะเริ่มการทดลองที่เหมือนกันซ้ำๆกันทุกวันเลย แล้วไงล่ะ ดีแล้วที่เขาทำงานเขาปรับปรุงสูตรการสกัดได้ในที่สุด แต่ทำจริงหรือเปล่าล่ะหลายปีแล้วนะ
ทำแต่แบบเดิมๆทุกวันเลยอ่ะมัน
และเราล่ะทำอะไรก็ทำงานเดิมๆไม่ใช่เหรอทุกวันไม่ใช่หรือไง การเฝ้ายามระหว่างกำแพงทั้งสี่ด้าน เว้นแต่เรา
รู้หน้าที่ที่ต้องทำ เฮ้ย บวก20 SP โอเคเป็น Objective หลัก Success แล้ว ต่อไปก็ กลับไปทางด้านบนอีกแล้วเนี่ย ปีนทางนี้แล้วกันนะ
โย่บาวิน เจ้าเป็นคนนำอาหารให้คิวเบรัสใช่ไหม ข้าจะเปลี่ยนกับเจ้าสักเดือนนึง ข้าเบื่อหน้าที่เฝ้าคนแก่ละ
ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยข้าไม่เคยได้กินอะไรเลยนะตั้งแต่เฝ้าดูเขาเนี่ย
อย่ามักแดกนะ1 เดือนเองทำหน้าที่นี้แทนข้าซะแล้วเราจะมาแบ่งปันส่วนกัน
ไปตายซะ
Well,
แม่ ข้าต้องใจเย็นขึ้น
follow this.
ตามบอยวุ่นไปเงียบๆไม่มีใครเห็นนะโอเคได้ เฮ้ยเอาเห็นเลยเหรอ เฮ้ยมันเห็นเร็วมากเดี๋ยวใจเย็นนะ เฮ้ย ไปไหนก่อนดี ทางนี้มีทางปีนเอาทางนี้มีคนมาด้วยเฮ้ยหลบ ขึ้นนี่เลยเร็วด่วนด่วนทางขวา
Like to stick your head over my fireplace.
ไม่ต้องมาแช่งไม่กลัวหรอก โดดแล้วไม่ถึง
Be ready.
ติด
There's a creature lurking around here.
ยังมีติดอีกนะ ตอนนี้เราต้องพึ่งน้ำยาล่องหนอย่างเดียวเลยเหรอเนี่ย ไม่ค่อยจะเนียนเท่าไหร่เลยนะ เฮ้ยขอขวดยาหน่อย โอเค ตอนนี้ต้องตามไอ้นี่ไปนะครับ
Lights out, guys.
เราต้องเจอคิวบรัสให้ได้ มันเดินชิวมากเลยอะ
Be ready. There's a creature lurking around here.
เอา
Stay alert. There's something in here.
ฆ่าแม่ง เลย
Lights out, men. We've got company. There's an intruder in the area. Be on your guard. Be ready. There's a creature lurking around here.
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ตามมันไป มันใกล้เกินไปป่ะเนี่ย ไม่มั้ง ก็ยังได้อยู่นะ อย่าขัดขืนนะเฟ้ย แนะแนะแนะ ข้างบนไม่มีใคร ดับไฟก่อน โอเค ปั๊บ ถ้าฆ่านี่มีคนเห็นแน่นอน โอ้โหอย่าบอกนะเดินไปตรงนั้นน่ะ ชิบหายแล้วไง เอาแล้วต้องอ้อมแล้ว ต้องอ้อมแล้วงานนี้ ต้องมีอ้อมแล้ว <laughs> มันเยอะมากอะเดินตรงไปนี่แบบ โดนลุมยิงแน่ อ้อมอ้อม เราเคยมาแล้วครับด่านนี้ อีกสักครั้งจะเป็นไรเล่า เดี๋ยวมันจะเข้ามาแล้วก็ออกแน่เลย เราจะรอตรงนี้ดีกว่า นะ รอตรงนี้แหละ ไม่มีใครขึ้นมาใช่ไหม ออกมาดิ เอา เฮ้ยอย่าบอกนะมีประตูลับข้างในนั่นไง เจ้าหมดประโยชน์แล้ว หมดประโยชน์แล้ว นี่คือทางลับที่เราเคยผ่านมานะเนี่ย
So this is where they're holding Querberus.
งั้น นี่ก็เป็นที่ที่คิวบลัสอยู่
I got to get him out
ข้าต้องนำเขาออกมาเป็น
alive.
พูดถึงที่ของคิวบลัสนี่มันต้องเต็มด้วยกับดักแน่เลย สแกนดิ โอ้โห ไม่น่าจะเหยียบได้นะ ถ้าเหยียบนี่แบบ ดูเรื่อง อันนี้อะไรเนี่ย มีสวิตช์ด้วย activate ไหนลองดูดิ อ๋อ ประตูเปิด แล้วเนี่ย โอ้โห งั้นปิด แน่ แล้วถ้าเราเหยียบนี่จะเป็นอะไรไหมเนี่ย มันน่าจะเป็นนะ วันนั้นอ้อม อ้อม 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 ว่าไงทางบน ข้างบน ข้างบน เกาะ คิวบลัส นั่นไง คิวบลัส เดี๋ยว ขอทางลง <laughs> โดยสวัสดิภาพได้ไหม โอเค โอ้ที่นอนดีมากอะ่ะ มีหลังคาด้วย <laughs> ที่นอนอะไรมีหลังคาด้วยวะ รากแห่งต้นไม้แห่งเอเทียม คิวบลัส เจ้าจะเป็นมิตรหรือศัตรูกันนะ มันถูกจับขังไว้ทำงานที่นี่นี่หว่า มีขวด amber ด้วย ขอแล้วกันนะ จิกของชาวบ้าน คิวบลัส โอ้โห ขอโดก่อนแป๊บ เอาละ มาคุยกันดีกว่า
Hello, my friend.
หวัดดีสหาย
Hello.
หวัดดี
It's Master Aaron who sent you?
ท่านแอรอนเป็น คนส่งเจ้ามาใช่ไหมล่ะ
I'm afraid that the experiment is not quite satisfactory.
ข้าเกรงว่าผลการ ทดลองยังไม่ เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นะ แอมเบิลเป็นสสารที่คาดเดาได้ยาก
Amber is definitely an unpredictable substance.
I've come to free you.
ข้ามาปล่อยเจ้าต่างหาก
Keep it down, Grandpa.
ใจเย็นลงก่อนนะลุง
What's your name?
เจ้าชื่ออะไรล่ะ
Stephen?
สตีเวน
Felix?
ณเดชน์
Or was it Manfred?
โอ้ แมนเฟรด สินะ
I'm sorry, Manfred.
โอ้ข้าขอโทษด้วยนะแมนเฟรด
But as I was saying this morning,
แต่ข้าบอกไปแล้วนะตอน เช้าน่ะ
this alchemy equipment is totally unsuitable for distilling amber.
ว่าอุปกรณ์เพิ่มพลังนี่เป็นอะไรที่ไม่เหมาะ สมสำหรับแอมเบิลที่ ไม่เสถียร
I need to design a completely different system.
ข้าต้องคิดให้สำเร็จให้ได้
Shh, not so loud.
อ ย่าดังไปสิ
You already saw me this morning?
เจ้าเห็นข้าตอนเช้าด้วยงั้นเหรอ
Well, I suppose.
สมมติน่ะ
You suppose?
สมมติเนี่ยนะ
Did you see me or not?
เจ้าเคยเห็นข้าหรือไม่
But Manfred, you know full well that my brain is unhinged.
แต่ก็นะแมนเฟรด เจ้าก็รู้ว่าสมองข้ามีปัญหา
I can't remember what I did a few hours ago.
ขนาดกิน อะไรไปยังไม่รู้เลย เนี่ย
I know a face like yours shouldn't be easily forgotten, but believe me, there isn't anything personal in it.
ข้ารู้ว่าหน้าตาแบบ เจ้านี่คงลืม ไม่ยาก แน่นอนแต่เชื่อเถอะ
I forget everyone without distinction, even the ugly ones.
ข้าลืมทุกคนแหละ ตัวน่าเกลียดก็ด้วยนะ
Oh, great.
โอ้เยี่ยม
What could make Styx give a damn about somebody who's lost his fucking memory?
สติชจะทำอะไรกับคน ที่ความจำสั้นแบบนี้กันนะ
Oh no, I haven't lost my memory.
ไม่นะข้าไม่ได้ความจำสั้นขนาดนั้น
The distant past is still intact.
ระยะห่างอดีตยังคงอยู่
I can't tell you what I ate this morning,
ข้าไม่ ได้บอกเจ้าสินะว่าข้ากินอะไร ไป
but I can recite the mathematical formula of the curve and ideal wingspan of an Argonash airship.
แต่ข้า จำสูตรเชิงคณิตศาสตร์ของเส้นโค้งและหลักการใช้ปีกยาน เหาะแห่งอาร์ แกนัสได้ เป็นอย่างดีเลย
You mean you built the airships?
หมายความว่าเจ้าเป็นคนสร้าง
Of course.
ยานเหาะงั้นเหรอ แน่นอน
I invented everything here.
ข้าสร้างทุก อย่างนี่แหละ
I drew up the plans of the atrium.
ข้าออกแบบแบบ แปลนเอเทียม
I designed this tower to the tiniest detail.
แล้วก็ tower นี่เป็นผลงานชิ้นเอกของข้า เลยแหละ
This is my masterpiece.
โอ้
Oh, now I understand.
ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้ว
Listen, don't move.
ฟังนะ อย่าเพิ่งไปไหน
Check that the coast is clear.
ข้าจะไปเช็คดูให้เคลียร์ก่อน
Go someplace safe.
แล้วเราจะไปหาที่ปลอดภัย กัน
At least, safe-ish.
Really?
จริงเห รอ
This was planned?
นี่นะแผน โทษทีนะ
Forgive me, but my brain is unhinged.
สมองข้าไม่ค่อยดี
Believe it or not.
เชื่อไหมล่ะ
Yes, of course.
ต้องเชื่อสิ
Those were the orders.
นี่เป็นคำสั่ง
Wait for me.
รอข้าอยู่นี่ เอ้า มีคนไปเห็นแล้วไปกดสวิตช์ไฟอีกปิดด้วย เฮ้ย คิวบลัส ตอนนี้เราต้องพาคิวบลัสออกไปนะครับ เอาละเรามาจากลา part นี้ไปด้วยภาพอย่างนี้นะครับ ว่า part หน้าผมจะช่วยคิวบลัสออกไปได้หรือไม่ ไว้เจอกัน part หน้าสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ